ตีลังกาแล้ว
มันหนาว
เป็นไงครูจินเมื่อกี้ครูจินจะเปลี่ยนกางเกง จะเปลี่ยนกางเกง
เอาตีลังกาเอาเลยเอาเลย
เอาท่าด้วยนะเอาท่าด้วย เอาท่าด้วย
ครับ
เอาเลยตีเลย มาเร็ว
พร้อมกันพร้อมกัน
ไม่เอาทีละคนดิ
ทีละคนไว้กัน
อ่ะไป
ลึกไปครับลึกมา
โอ้โห
1 2 3
อันนี้ดูครูสุดยอดของเรา
ไม่ได้ไม่เป็น
เขาตีน้ำ
เอาแล้วเรา
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาก็ได้มาลงมากระโดด1 2 3
พร้อมหรือยังคะ
ถอดเสื้อไหมผมโดดไปแล้ว
ไม่กล้า กลัวน้ำ
แมวเหมียวกลัวน้ำ
กลัวน้ำ
โดดไม่เป็น
ผมจะโดดอีกรอบนึงอ่ะผมไม่รู้
แก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อย
ไปหกแล้วพอ ไม่สามารถ
ไม่ปกติทำได้นะแบบ ทำไมไม่กล้าวะ
1 2 3
แก่แล้วแน่เลย
ตีลังกา
ม้วนเลยม้วนเลย
โอ้
เนี่ย มาแล้วขึ้นไปโชว์หน่อย ใจแอน
ขึ้นมาแล้วหนาวจริง
โอ้ยมือเราก็สั่นอยู่นะ มันก็หนาว
หนังนะ
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
บอกแล้วว่าลึก
กลัวน้ำที่เป็นตะคริวไง กลัวน้ำ
เป็นก็บอกเป็นบ่อย
เป็นบ่อยมากเล่นคนเดียวไม่ได้
ตะคริว
อ๋อ ไม่เป็นไรเป็นไรไปปักลาก
เอา
ให้ปักลงไปช่วย
เรียนถีบขา
ตีขาเนี่ย
ถีบขา
จ้องแล้ว
หนาว
เดี๋ยวกัน
ใจแอนใจแอนใจแอน
เรียงโดดเลยปุ๊บปุ๊บเลย
เอาครับเอาครับ